สวัสดีค่ะ Hello 大家好 ขออนุญาตพูดกวางตุ้งด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดเจจ้า มี FC ขอมานะคะ บอกว่าช่วงนี้ก็ฮ่องกงเขาจะบางคนก็มีเทศกาลกินเจนะคะ ก็จะกินเจนะคะ ช่วงเดือน 5 เดือน 6 ประมาณนี้นะ ก็จะช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ก็ขอให้ทำอาหารเจ วันนี้ทำง่ายๆ ข้าวผัดเจแล้วกันนะ ทำข้าวผัดเจ 今日嚟整齋炒飯，齋炒飯有白飯啦嚇，有冬菇啊，有冬菇ก็มีเห็ดหอมแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเห็ดหอมจ้า ใส่เห็ดหอมเข้าไปด้วย หั่นเห็ดหอมก่อนนะคะ ใส่เห็ดหอมเข้าไปมันจะได้หอมๆ นะคะ 我會放啲冬菇，冬菇落啲冬菇落去比較香啲啊。齋炒飯今日齋炒飯好簡單啊，整齋炒飯。材料就簡單啦，材料有啲冬菇啦，有冬菇啦，切冬菇，ก็จะมีเห็ดหอม หั่นเป็นชิ้นๆ 切粒佢啊，啲冬菇啊，切粒佢。หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 切粒佢啊，冬菇啊。材料比較多少少啊，เครื่องก็จะเยอะหน่อยนะคะ ข้าวผัดเจนะคะ เราใส่เครื่องเยอะหน่อยมันจะได้อร่อยจ้า จะได้อร่อยอร่อยนะคะ ข้าวผัดเจเนี่ยต้องทำใส่เครื่องเยอะหน่อยมันจะได้อร่อย ข้าวผัดเจเนี่ยก็จะเครื่องก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีน้ำมันงา มีซีอิ๊วเจ ซีอิ๊วเจ แล้วก็มีซอสเห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอม แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมเข้าไปนะคะ เราใส่กระเทียมไม่ได้นะคะ กินเจก็ใส่กระเทียม ใส่หอมกระเทียม หอมใหญ่ก็ใส่ไม่ได้นะคะ เราจะใส่ขิงไปแทน เราจะเพิ่มความหอมกับขิงนะคะ 我就會落啲薑落去整香佢啊啲薑。OK，呢個冬菇切好啦。材料就有呢個冬菇啦，有呢個豆腐乾มีเต้าหู้เหลืองนะคะ เราใส่เต้าหู้เหลืองด้วยจ้ะ 切粒佢啊，切粒佢 ใส่เครื่องเยอะหน่อยนะคะ 切好細啊，切好細啊 หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เต้าหู้เหลือง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เลยจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เครื่องก็จะมีเยอะหน่อยเครื่องใส่หลายอย่างจ้ะ落多少少啊就會啊好食嘅啊。有豆腐乾啦，เต้าหู้เหลืองแล้วก็เตรียมไว้แล้วนะคะเต้าหู้เหลืองนะคะ เครื่องเยอะเลยจ้ะเครื่องนะคะใส่เครื่องเยอะๆก็จะมีแครอท ถั่วนะคะใส่ถั่วเข้าไปแล้วก็มีข้าวโพด有啊呢個急凍啊粟米啊青豆同埋呢個紅蘿蔔แครอทข้าวโพดแล้วก็มีถั่ว ใส่อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์นะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์腰果腰果揼一揼佢先นะผ่า一ผ่า佢先นะเราจะทุบๆก่อนนะคะ มะม่วงหิมพานต์จะทุบๆก่อนนะคะ ทุบไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุบพอแตกนะคะประมาณนี้นะคะทุบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะผัดข้าวเราจะใส่แล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ด้วย อันนี้เป็นไทจีก้อน เป็นเม็ดองุ่นแห้งองุ่นแห้งนะคะเราจะใส่เม็ดองุ่นแห้งด้วยจ้า ใส่เม็ดองุ่นแห้งแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เราจะใส่เม็ดองุ่นแห้งด้วยจ้า放啲提子乾落去啊，就會好食啲啊，炒飯啊。就整啊切粒佢啊，就切啊整整細啲啊，細粒啲啊。เราจะมาหั่นให้มันชิ้นเล็กหน่อยนะคะมันจะได้เวลาเอาไปผัดมันจะได้แบบว่า มันมีความหวานมันจะได้แบบมีความหวานในทั่วถึงนะคะ切細粒啲啊，呢個提子乾。咁啊炒嗰陣時就會均勻啲啊。โอเค整齋炒飯就唔少得嗰啲個齋豉油啦，呢個齋啊，齋豉油嘅，泰國齋寫住齋嘅嚇。呢個豆嘅嚇，大豆豉油，OK。再落呢個蠔油，唔係蠔油啊，冬菇啊，อันนี้เป็นเห็ดหอมน้ำมันหอยเห็ดหอมไม่ใช่น้ำมันหอยเป็นน้ำมันเห็ดหอมนะคะโอเคเรามาทำกันเลยจ้า ทำง่ายๆนะคะเปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณ น้ำมันประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่ขิงเข้าไปแว่นหรือสองแว่นก็ได้นะคะ 放啲薑落去爆香佢啊。ใส่ผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดขิงให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้เหลืองหอมก่อนนะคะ พอขิงเหลืองแล้วนะคะ หอมดีแล้วเราก็ตักออกนะคะ ตักออกจ้า ตักขิงออกนะคะ ตักขิงออก ทีนี้เราจะใส่เห็ดหอมเข้าไปก่อนนะคะ เห็ดหอม 放嗰啲冬菇落去先啊。ใส่เห็ดหอมลงไปก่อนนะคะ ผัดเห็ดหอมก่อนจ้า ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไป 放啲冬菇落去，冬菇，炒咗佢。กลิ่นหอมมากเลย หอมเห็ดหอม ใส่ผักเข้าไป 放啲菜落去，紅蘿蔔、青豆同埋粟米放落去，炒一炒佢。ทีนี้เราใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลย ทีนี้ก็ปรุงไปเลยนะคะ ใส่ซอส ใส่ซอสเห็ดหอม ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไป ซีอิ๊วเจ ใส่น้ำมันงานิดนึง น้ำมันงาก็เจนะคะ 放少少呢個麻油，少少麻油，น้ำมันงานิดนึง จากนั้นก็ใส่提子乾เม็ดองุ่นแล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์ผัดเลยจ้า โอ้โห หอมมากเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ข้าวผัดเจนะคะ วันนี้นำเสนอข้าวผัดเจจ้า 啲朋友大家啊呢個食齋啊，食齋呢個時間有啲人係食齋嘅，咁啊就整齋炒飯俾大家睇下啦。โอเค เรามาชิมดูก่อนนะคะ 試一試味先。好食，อร่อย 好好味啊，好香啊！โอเค ใส่จานเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวจ้า ข้าวผัดเจอร่อยด้วย 好食啊 อร่อยมาก มันๆ มันจะออกมันๆ นะคะ หวานพอดี พอดีหวาน มีความหวาน มีความเค็มหน่อยๆ นะคะ อร่อยมากเลยจ้า 好食啊，齋炒飯。大家嚟整下，大家嚟試下嚟整嚟食下。ลองทำดูนะคะ สูตรนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ ข้าวผัดเจจะนำเสนอนะคะ 齋炒飯。